โอ้ โอ้ทางอาจารย์เพิ่นก็มาเลยพี่น้องเอ้ยทางสาวหลัดเนาะสบายดีเด้อกันบ่นี่เนาะ
ก็ยังงงอยู่เลยว่าเพิ่นชวนมาเอ้าคือชวนมามื้อนี้ว่าแต่เก่าบ่ได้ชวนมาเด้
ปกติเด้อจ้ะ
ปกติบ่ได้ชวน
สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ อ่าอยู่ที่เฮือนของลูกสาวเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มารอถารถไฟเนาะบ่าวพามีโดยสบายดี
ได้อยู่ว่าสารพรเนาะ
เฮาต้องเป็นสัญญาณให้เพิ่นบ่ เดี๋ยวเฮาสัญญาณให้เพิ่นเนาะ หึ ตรงตรง ฮะ ตรงตรง หยุดก่อนหยุดก่อนบ่เฮามีเฮาสิตอก ถอกอยู่นี่เลยบ่
ยับเล็กมาก่อนก็ได้
พอเนาะส่ำนี้เนาะถอกอยู่นี่เลยเนาะ <laughs> ป้านน้ำยังย่อยอยู่บ่พอมีเอ่ย อยู่ไสเนาะ
สดๆใหม่ๆเลยนี่เนาะ
แม่นแม่นเอ้าอยู่ไสเนาะคนขับ
เอากินน้ำเพิ่นในสารพร
เออโดยสบายดี
สบายดี
โดย
สดๆเลยนี่เนาะโอ้ขึ้นมาจากคลองพี่น้องเอ้ย
รายการเนาะมี อันนี้คือบล็อกบอกบ่พอมีสามร้อยก้อน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่สิบพันกีบ
โดย
เหล็ก มีสามเส้นเส้นหนึ่งสาวพันหกสิบพันกีบ แล้วก็อีหยังเนาะนี่ ศูนย์อีหยังนี่นะ
เล็กสิบ
โอ้เลขสิบ <laughs> เลขสิบ
สองแสน
สองแสนสี่พันกีบ
โดย
แล้วก็หินทรายอ่าหนึ่งรถ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านกีบ
ปูนเขียว
แล้วก็ปูนเขียวห้าสอบ สามแสนสี่สิบพันกีบรวมเป็นสองล้านเจ็ดแสนสี่สิบสี่พันกีบ
แม่นมีบินพี่น้องโดย
โดย แม่น เดี๋ยวเราก็ อ่าจ่ายเพิ่นเลยบ่
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนให้เพิ่นตอกแล้วก่อน
โดย
องค์กรเฮาก็
ป้า น้ำย่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาจากคลองได้นี่นะ
<laughs> จะถ่ายเป็นคลิปใหม่บ่
แม่น
โดยสบายดีพี่น้องเด้อสบายดีอีกครั้งหนึ่ง
มื้อเช้านี่บ่เห็นเจ้ามื้อเช้านี่นะ
<laughs> โดย
หากก็มา
แม่น
โดย
เพื่อมาฮอดพี่น้องเอ้ยสี่สิบกว่ากิโล
แม่น
ไกลสำหรับสาวลำพรเด้อพี่น้อง
คันที่มีแต่ทรายเพิ่นก็ไล่ราคาหนึ่งอยู่ได้สารพรเลย
โดย
อันนี้เอาแนวละครึ่ง อ่ะเดี๋ยวลองจับผมดู
โดยขอบใจ
เพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะพอดีโอ้สายไฟสายไฟ
โดยพอดีโอ้ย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 
โอ้วิทยุ ได้วิทย์เนาะ
โอ้ยตกใจเบิด อุ้ยบ่ขาดบ่ อุ้ย อุ้ยสายไฟสายไฟ
บอกแล้วนี่
สายไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่ามีอ่ะจับกล้องค่ะข่อยนี่
ตามบอกแล้วนี่
อ่ะสายไฟสายไฟ สายไฟไอ้
จานแล้ววะ ฮะจานแล้วแล้วแล้ว
แป๊บเด้อแป๊บเด้อเพราะว่ายังมันเกาะทางหนา โอ้ยดีใจ ยิงเด้ <laughs> ยังสายไฟขาด ฮะ
อันนี้คือสิเบิดแล้วบัดนี้เนาะสารพรแบบ บ่ได้ของเนาะ
อันเบิ่งเด้อเพราะว่าทางมันก็แคบเนาะ เอาอีกบาทหนึ่งหน่อยหนึ่ง ยังหน่อยหนึ่ง ยกอีกบาทหนึ่ง
แม่นไปด่าเลยบัดนี้
แล่นไปหน้าหน่อยหนึ่ง ฮะ ว่าทางหน้าก็จ้อแฮงเนาะ โอ้ย โอ้ยเสียวแฮงน่ะ ไปเลย โอ้ยังดีแต่ว่าเพิ่นขับรถเก่งเด้อนี่นะ โอ้ย โอ้ยเสียวแท้ พอแล้วพอแล้ว
อะไรจะเป็นคนนำเนี่ย
ฮะ
สองล้าน
โดยเท่าใดนะ
สองล้าน
สองล้านเจ็ดแสนสี่สิบสี่พัน
แม่น
อืม
อ่ารวมเบิดสองล้านเจ็ดแสนกับสี่สิบสี่พัน
โดยแม่นหนึ่งสองสาม
เออ มันใกล้เพื่อนเพิ่นเนาะ
โดยแม่นมันจ่อกันแฮงน่ะ
ไอ้โทรศัพท์ตก
อืม
สบายดีจ้ะ
โทรศัพท์เจ้าสบายดีอ้ายเด้อ สบายดี โอ้ยพอดีอ้ายเพิ่นกลับมาพี่น้องเอ้ย
จ้อพี่น้องกันเนาะทางไหนกัน
สี่สิบสี่
แม่นบ่
โดยแม่น โดยแม่นแหละ
ทาง
เอาเงินก่อนเด้อ โอ้ยเราก็ดับรถอยู่ <laughs> ฟ้าวเนาะ
พื้นที่แคบ
โดยแม่น
โดย
อ่าอยู่พี่เด้อรับเงินแหน่เด้อ อ่าสองล้านเจ็ดแสนสี่สิบสี่พัน โดยนับเบิ่งก่อนเด้อ
เอาจับไปหน่อยก่อน
โดย <laughs> ได้ได้
ว้าเดี๋ยวมันแคบเนาะ
แม่น ถือว่าอ้ายเพิ่นนี่ขับรถเก่งอะเลย เมื่อกี้นี่มาเบิ่งทางหน้าหายังบ่ฮอดคืบซ้ำ
แม่นบ่
แม่นข้อยละตกใจ ทางแคบหลาย
ล้านหนึ่ง
โดย
มันบอกว่าทางไหนมาก่อน จักหน่อย จักหน่อยแล้วมาจักหน่อยแล้วมา
เนาะ
จับไหม
โดย อันนี้เท่าไรตัวนี้
สองล้านเท่าไหร่สองล้าน
สองล้านเจ็ดแสน
อ่าสองล้านเจ็ดแสนสี่สิบสี่พัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พี่ได้ไอ้สี่สิบสี่พันอยู่พี่
เจ็ดเออมา
<laughs>
ถึงละ
โดยถึงเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย ขอบใจหลายๆโดย
โอเคพี่น้องถือว่าแล้วเนาะ
แม่นถือว่าแล้วบัดนี้
ไปก่อน
ไปเลยป้าอ้ายเข้าไปในเฮือนพุ่นแหละอ้ายทางอ้ายเพิ่นก็มาสบายดีอีกเทื่อหนึงเด้ออ้ายเด้อมากับไผ
เลย มาคนเดียวมื้อนี้
เออ มาคนเดียวแต่ก็ยังฮู้ทางเนาะ
เลย ถามมานี่แหละ
ถามมาแม่นอยู่
โทรถามหมู่
โดยเข้าไปนั่งข้างในพุ่นเด้ออ้ายเด้อจุเฮาก็มาบางบ่ายบางนี่แหละ ตอนบ่ายกองบักใหญ่พี่น้องเอ้ยหนึ่งล้านกีบรวมทั้งแห่แล้วก็ทรายเนาะโดยโอ้ทางไอ้จันเพิ่นก็มาเลยพี่น้องเอ้ยทางเสาหลัดเนาะสบายดีเด้อโดย <laughs> เอามาจี้กันนี่แหละมื้อนี้มามามา <laughs> เอออ้ายเพิ่นเอาเตียงมาส่งให้อ๋อเตียงนอนคักแท้อันนี้เนาะจับก็ได้อยู่บ่โอ้แน่นเด้พี่น้องเอ้ย <laughs>
ลุงบุญสิมาป้าว่าลุงบุญสิมากันพาทีมบ่จันได้
อ้ายเพิ่นสิเอาลงก่อนบ่คันบ่อนจอดรถแล้วอยู่พุ่นแล้วอ้ายเอ้ย
ว่าไปจอดอยู่พุ่นบ่เนาะ
หามมาบ่
ไวโพดอยู่นี่
<laughs>
เวลาเด้ นอกจากนะจอดแอบ
โดยอันเป็นหยังนะอ้าย
เหยียบน้ำ
โอ้เหยียบน้ำ
เอาออกมัน อ๋อเป็นยังมัน
โอ้ยไปสิออกบ่ได้แล้วบัดนี้
อุ้ย โทษโทษโทษ
โดยสบายดี
สบายดี
น้องพามี
เป็นยังกันนะคะ
อืมตะปู
ตะปู เจอตะปูอีกแล้ว มาเจอตะปู
แก้ว
โอ
ได้รถภูเขา
มาเด้อ
้
เนี่ยแหละเพิ่นเล่นของใช้แล้วนั่นน่ะ
แน่
อืม
โดนของแล้วเนาะ
อืมเราอยากให้เปลี่ยนยางให้แล้วเด้
แม่นอยู่
เออ
เอาเรามาเปลี่ยน
<laughs>
เอามา
ยาง
อืม
เอามามือแรกกับอะไรซ้ำติ
บ่หลายมืออยู่
เออ
หลายมือก็โดนหลายรอบแล้ว
โดย
เอ้ามันมีทางไปเลย
อ่า
อืม
ไปบอกไปบอกแล้วบุพ่อหนึ่งนาที
อันเอาลงก่อนบ่ซั่นอ้ายหรือว่าจั่งใด
ถอยถอยมานี่ครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นถอยออก
เออ พอดีพ่อทางอาจารย์เพิ่นแม่น้องเตอน้องเตอบ่ได้มาบ่
โดย น้องเจ้าอยู่บ้านอยู่บ้านน้ำป้าดีว่าอยู่บ้านเฮาก็มีงานบุญเนาะ
โดยแม่นแหละ
อ่างานเฮาก็ต้มเพิ่นก็เลยดินหมากกุ้งไก่อยู่บ้านน้ำป้า
อ้า
หนีมาสองคน พอพอเตอร์เพิ่นบอกว่าอยากมีคนหามซอยน่ะก็เลย
เพิ่น อ๋อโดย
พาเมียมาบัดนี้น่ะโดย
ซั้นบ่
สั่นก็บ่เอามาสั่นก็บ่ชวนมาเด้
โอ้ใช้แรงงานหญิงบ่ ใช้แรงงานหญิงบ่นี่
โดยแม่นแหละ
อ้าโธ่
โอ้
สิบ่ได้ปะทะกันบ่นี่เนาะ
ก็ยังงงอยู่เลยว่าเพิ่นชวนมาเอ้าคือชวนมามื้อนี้ว่าแต่เก่าบ่ได้ชวน
เนาะ
ปกติเดะซะ
มาเด้
บ่
ปกติบ่ได้ชวนพี่น้องเอ้ย
อื
มามื้อนี้เด้อไปออกไปนำกันเพิ่นว่า
ม เนาะ
แท้ยังหามเตียงติ
จักเลยบัดนี้มาฮอดนี่จักเลยว่าเหตุผลเพิ่นชวนมาญ้อนหยัง
<laughs> เพิ่นสิใช้แรงงาน
เพิ่นสิได้งาน
<laughs> โดยเราต้องไปหามนำเพิ่นอยู่พู้นบ่
อยู่พี่บ่หรือว่าเพิ่นสิถอยมาได้ใด
คุณกับตามนี้
เดี๋ยวพูดอ่า
อ๋อ
เบิ่งก่อน
โดย บ่อนจอดรถเด้พี่น้องเอ้ย
สามคันเนาะ
สามคันพอดีเต็มเลย
คันมาอีกสองคันนี่บ่มีเลยนี่นะ
โดยแม่นแหละ ทางมันแฮ่งแคบซ้ำเนาะ
ทางเข้ามาก็แคบเนาะ
โดยแม่น
ยังว่าอยู่รถไปได้ชนทางเข้ามารถลุงบุญ
นั่น
โอ๊ยแต่กี้
จักบ่
ว่าแล้ว
หั้นข้อยน่ะบ่ได้เคยเข้ามาเด้อ
นึกว่ารถไปได้ชนอยู่ว่ะ
<laughs>
รถรถมาส่งดินบล็อก
โดยแม่น
ตอนไปเช้านี้พอดีเขาเปิดทางให้เลย
<laughs>
เปิดทางเลยเนาะเพอมันแคบไปทางเข้ามา
โดย เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
ยังไงบัดมีทางเข้าทางออกเปียกเนาะ
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเลี้ยวก่อนได้อั่น
โดย เข้ามาที่
บัดขาออกนี่เพิ่นสิมีบ่อนจอดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็ขอจอดบ่อนนี้หั้นนะ มันก็สิโล่งๆแหน่หน่อยหนึ่งบ่อนนี้ เลย ให้อ้ายเพิ่นเลี้ยวรถแล้วขอจอดอยู่นี่ได้อยู่
เที่ยวกันเลยเด้อ
โดยโดยไปก่อนเด้อ
ขอทางแม่น้องเตอร์ขอจันพี่น้องเว้ยโต
ปะ บ่าวมีเราก็ให้น้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณก่อนเนาะ
ตาย ไปหามาลอยไปอ่ะตกกัน
หยับเข้ามาอีกลูก หยับเข้ามาอีก
โดย
<laughs>
แห่ทรายก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็จบคลิปนี้ก็สิไปซื้ออ่าบ้านหน้าต่างเนาะสารลำพร
โดยแม่น
อ่าประตูทางเข้าพี่น้องเอ้ย
ก็สิพากันออกตลาด
นี่แหละทางแห่ทรายเฮาก็มาครบแล้วทางปูนเกือบออกบ่ได้รถก็เนาะสารลำพร
โดยแม่น ป๊า
ตก
เสียงแรงบ่าวมีเอ้ย
โดย
ข้อยรถจนสั่น
แม่นแม่น
ยังบ่ฮอดคืบทางหน้าก็
โดย
ย้านก่อสายไฟแหน่
นั่นแหละ
ก็เลยแต่ว่า อั่น โชคดีที่ว่าเพิ่นขับรถเก่งเนาะ
โดยโดยนั่นแหละน้องหล่าเอ้ยเนาะสุดท้ายนี้ทางอ้ายก็อยากให้อ่าน้องน้ำผึ้งอ่าจื้ออยู่บ่อันหลวงปู่เพิ่นที่เพิ่นมาช่วยมื้อเช้านี้ล่ะที่เพิ่นช่วยเข้ามานะที่อ้ายเว้าหั้นโดยเนาะจั่งใดก็ให้น้องน้ำผึ้งนี่อ่ายกมืองามๆขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวเอาไมค์ให้
อ่า หลวงปู่เนาะหลวงปู่อยู่ทางบุรีรัมย์พู้นแหละพี่น้องเอ้ยทางฝั่งไทยเนาะอ่ะฝากให้อีหล่าขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะ
น้องน้ำผึ้งขอขอบบุญขอบคุณ น้าปู่จากบุรีรัมย์ ขอให้ปู่อยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป
โดยสาธุโดย
ตลอดปีตลอด สาธุ
โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อ่าสั่งแร่ทรายแล้วก็อ่าเหล็กเนาะจากหลวงปู่บุรีรัมย์เนาะเพิ่นก็ได้ให้อ่าบ่าวพามีกับสาวลำพรมาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยโดยทางเราก็ได้สั่งมาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเนาะมีแต่ว่าอ่ามื้ออื่นลูกเอ้ยช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดให้เด้ออีหล่าดีใจอยู่บ่
เลย ดีใจ
โดยดีใจบัดนี้ต้องเว้าดังๆเด้อ <laughs> อ่าเริ่มยิ้มเก่งแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีลูก
สบายดี
โดยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้สั่งแร่สั่งทรายมาให้อ่าทางลูกสาวเนาะเตรียมสิเฮ็ดอ่าขันห้องมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยคือช่างเพิ่นก็สิมาอ่าเฮ็ดให้มื้ออื่นเนาะโดยอ่าสุดท้ายนี้เนาะทางสาวลำพรเองก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณหลวงปู่ที่ว่าไว้วางใจสาวลำพรกับบ่าวพามีเนาะให้มาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ว่าหลวงปู่ช่วยเหลืออ่าน้องสาวเพิ่นเข้ามาเนาะช่วยเหลือลูกสาวเข้ามาก็ขอให้หลวงปู่อยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อหลวงปู่เอ้ยอยู่ในศีลในธรรมเนาะขอให้เจริญเจริญในศีลในธรรมโดยสาธุเนาะโดยพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวลำพรเองก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องจั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี